มามามาพี่น้องป้องไปก่อนอื่นก็ว่าดีเส้นเท้าว่าดีนะเท้า
สวัสดีค่ะ
ข้าไปซ้อมเต้นอยู่นอนหกก็ตื่นแล้วนอนตื่นขึ้นมาก็ไปติดกล้องวงจรรถครับ จกทำละแกงขี้เหล็กครับพุ่นนะ เส้นหนังครับแซ่บเพื่ออย่างนี้ดิพี่น้อง ป้าดต้มแกงโอรัวครับพุ่นนะครับขี้เหล็กอ่อนๆครับ แม่เฒ่าฝากมาให้แต่บึงกาฬ พุ่นนะตำข้าวเบียร์ใส่พร้อม โอ้ยแซ่บแซ่บป่ะเฒ่า
ไหนสิบ
ชิมดูยังไง ฮะ
แบบ ใส่หนัง
แซ่บบ่สุดๆบ่ โอ้ยสร้างห้องไงนะ <laughs> กูจะสุดแล้วเนาะ สดน้ำโกโก้รส อันนี้มกกับปิ้งปลาแดกครับ ปิ้งปลาแดกปลานิ่นครับ มกเอา เสียงนกเสียงหนูห้องพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาแดกก็แซ่บใช่ปะ เนาะ
ล้างมันเด่น
ฮะ
ไปล้าง
ครับใส่บักพริก
อันนี้บ่ล้างมันเค็มแห้ง ล้างจังหน่อยนึงพอดี
แห้งเลย มกปลาแดก ยายตาดำครับ
ใส่บักนาว ปลาแดกใส่บักนาว
ส่วนน้ำกุ๊กๆแล้วพี่น้องสดบ่ดังจะสด
ใส่ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้
กินทอดตะไคร้ผม
อย่างหมดตะไคร้
สมุนไพรเป็นยาเบิ้ลเลยครับ อันนี้มันแห้งบ่ไปแดกตอนมันแห้งเจ้
มันโดน
กินได้เหรอมันเหม็นบ่เสียบ่
บ่เสียแต่มันบ่แซ่บมันบ่นี่มันแห้งแห้ง มันแห้งเกิน
แซ่บพี่น้องมีพริกสดบ่เท่า
บ่มี มาแล้ว ยังบ่เผ็ดอีกติ
ผมกินเผ็ดเด้
โอ้
หนังพี่น้อง หนังงัว ว่าเป็นหนังงัวเนี่ยหนาเป็นหนังควายเลยเนี่ย คุณนะครับ หนังตลาดเล่าเขาจะเอามาขาย โอ้ยปลาแดกคือแสบใช่ปะ ปลาแดกปลานิ่นมกเอาพี่น้อง จำใส่บักพริกจำใส่บักพริกปลาแดกปลานิ่นจำใส่บักพริก ผู้ใช้ก็ไม่ได้ย่านพี่น้องเอ้ยระวังตัวขึ้นเท่าไหร่มัน
แต่ว่ามาค้าง
ไม่ได้บังคับเขาเขาก็เฮ็ดแต่รถ แข่งหนังใส่ขี้เหล็ก
หมื่นกว่า มันหมื่นกว่าคือเราบ่
เนาะ โอ้ยปลาแดกตอน แซ่บปะเถ่า
ครับ
แกงขี้เหล็กสวยเลย
บึงกาฬจ้ะ
ฮะ <laughs> หนีเนี่ย สู่บึงกาฬเหมือนกันครับ
บึงกาฬ
ให้มันเหลียกตาใช่ผัวเลย ครับ ครับ ครับไปเลย กระปิ่ง มกปลาแดก
เข้ากันจ้ะ
เข้ากันโอ้ยเหนียวตุ้ยๆครับจำบักพริกหน่วยใส่ซะจำบักพริกหน่วยใส่หมกปลาแดกเหนียวตุ้ยๆ โอ้ยปลาแดกกับมันพี่น้อง นอนตื่นสวยเมื่อเช้าเนี่ย ตื่นขึ้นมาก็ไปติดกล้องวงจรรถ กระบะอีกคันหนึ่งครับพี่น้อง ติดไว้ รถ3-4คันผมติดไว้หมดเลยนี่ คันของเนี่ยจะดำกับติดคันเขียว พี่น้อง ติดกล้องวงจรหมดเลย แซ่บเนาะ
อืม
ตัวเขามาจำนายเป็นยังเถ่า
อืม
เถ่าเมื่อเราจะได้ถามเอาเนาะ
แล้วทำกินตำนั้นเนาะ ว่ามันหยานอ้วนเนาะ
พอ สุนัขใช่เถ่า
ฮะ
ป้าจมูกใส่สุรสน้ำบ่เนี่ย
อิหยังก่อน
อันนี้จะใส่สุรสน้ำบ่คือแซ่บแท้มันคือนัว
ให้ตัวหนักเน่า
นัวครับ
อันนี้ห้องบลามเข้มแห้ง
มาแต่ใส่คนนี่แกลำเปล่าเขาอยากก็
บนรัดผม
เขื่อนอุบลรัตน์ครับ ยายเอ๋เรา คนขอนแก่นนี่พี่น้อง ถิ่นกำเนิด มันบ่เท่า
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
อืม
ครึ่งซะ
อืม
โอ้ยบุตรลูกค้าตัวมาแล้วนะ มาพี่น้องมา โอ้แซ่บ แซ่บเลย โอ้แซ่บพี่น้อง อ่อนอัวรัวซะ
กัน
กูละว่าเป็นยังไงประกันสิ โทรมาจะเสียเงินตัวพี่น้อง วันสิได้เงินมาแม่นตัวนี้ คุณนะมันเป็นอย่างย่อยๆครับคุณนะครับ นี่แหละผมมักเลยล่ะสิ่งที่ต้องการนะครับเนี่ย จำประเด็กตัวยังไงเป๊ะเป๊ะใส่รถเพีย โอ้แซ่บพี่น้อง โอ้ กินไปกินมาสิจอดเลยพี่น้องเนี่ย เมื่อกี้เล็กถ้วยบางใหญ่เนี่ย ขนมนะครับ โอ้เหนียวหนัง เบิดเขาสามปั้นบางไงแล้วเนี่ยที่เด็ดมันอยู่เนี่ย ที่เด็ดมันอยู่ปลาแดกเนี่ยครับเนี่ย นี่ โอ้แซ่บ โควิดก็แห้งมา หนี้ก็แห้งหลาย ประกันก็แห้งหลาย <laughs> รถหลายคัน ไล่กันมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้อิ่มแล้วล่ะเฒ่า ที่หลังจำแต่ปลาแดกนี่ก็พอแห้งแล้วพี่น้อง มันแซ่บเนาะ บ่เค็มดิพี่น้องเล่าอย่างหอม นี่ล่ะนี่ข่อยมักเลยเนี่ย เสียดายอย่าเฮ็ดหลายนะ เฮ็ดตัวอบใหญ่มั้
เฮ็ดละครึ่ง
เรียกตัว
กับตัวครึ่ง ตัวนึงก็อีกครึ่งของมัน
เบิด ควันกูทื่นเอาดินไปที่
เงียบเลย
มันบ่มีหยังกินกะ ขออยู่เว้ย
ไป
ไปต้องมันนี่เท่า
ตอง มาพริกเลย อืม
หาลูกไม่จะปั้นไปนะ ปั้นที่สี่ที่หาเขาแล้วพี่น้อง โอ้ยหัดได้ปลาแดกมันนัว มันเฮ็ดให้เฮากินข้าวอ่ะพุ่นน่ะ ก็พริกจ้ำใส่เป็นหน่วยจังซี่ มันเป็นยังไงบัดเนี่ยมึงอย่าจื้อบัดเนี่ย เหี่ยออกติ๊กๆบ่บัดเนี่ย แดงๆบ่ ตัวแกงขี้เหล็กใส่เบิด บ่อ้วนก็ให้มันรู้ไป เปิดหน้ามาที่รัก
สดผักขี้เหล็กฟัง ผักขี้เหล็กสดมัน
โอ้ ครับ ครับที่มีรักที่มีกา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามจักน้อยนะ สิงตาน้อยเบิ่งอะไรดอก ผู้ใดบ่อยากกดเอาสิงตาได้น้อยแล้วก็เปิดพันก็ได้ดอกครับสวัสดีครับไปนะครับผม